สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้สิพาเบิ่งสมุนไพรค่ะ สมุนไพรนี่ดีต่อร่างกายมากนะคะเด้อ สมุนไพร อันนั้นแอน อันนี้คือใบยะนางหุ่นแล้ว <laughs> อันนั้นแอนหุ่นแล้ว อันนี้คือใบยะนางแล้วค่ะ ใบยะนางนี่ดีต่อสุขภาพ เป็นสมุนไพร แล้วก็ใส่แกงหน่อไม้ หรือว่าสิเอาไปเป็นอันยาสรรพคุณได้หลายอย่างเลยค่ะ ปลูกง่ายค่ะ ปลูกง่าย ปลูกได้ทั่วแบบทั่วไปเลยค่ะ ปลูกง่ายมาก เป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุด เป็นเคียที่เลื้อยคลานไปนะ อันนี้เคียยะนางนะคะเนี่ย อันนี้เคียยะนาง มันปลูกแซมกันกับไม้ประดับนะคะ มันปลูกแซมกันกับไม้ประดับ ไม้ประดับเพิ่นก็อยู่นี่นะคะเนี่ย อยู่นี่เนี่ย ปลูกใกล้ๆกันแซมกันได้อยู่ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ เคียยะนางมันปลูกง่ายค่ะ ติดง่าย แล้วก็เป็นแบบที่สมุนไพรนำค่ะเนี่ย สมุนไพร นี่ อู้ อย่างงามเลยล่ะค่ะนี่ อย่างงามเลย ไผบ่มีน้ำยะนางก็แวะมาเอาได้เด้อค่ะเนี่ย หลายโพด <laughs> หลายโพด <laughs> ผู้ใดบ่มีน้ำยะนางแวะมาเอาได้ เอาไปคั้นใส่ขวดแล้วใส่ตู้เย็นไว้เก็บไว้ได้โดนค่ะเนี่ย ได้โดน เพราะฉันก็เฮ็ดมาแล้วค่ะ ฉันเคยเฮ็ดมาแล้วเนี่ย ใส่ขวดใส่ตู้เย็นไว้ คั้นเอาแต่น้ำนะคะ หลังจากที่เฮาแกงหรือว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วนั่น เฮาก็เอาน้ำที่เฮาคั้นแล้วแล้วน่ะ ใส่ขวดไว้ ใส่ตู้เย็นไว้ ได้โดนนะคะ ได้หลายมื้อนะคะ กะเพื่อว่าเฮาฝนตกฟ้าฮ้อง เพื่อเฮาบ่อยากไปตลาดตะลีเนาะค่ะ หรือว่าสิมาเก็บเอาตามที่เฮาปลูกไว้ก็ได้ค่ะ บ่เป็นหยัง ถ้าบ่มีฝนมีฟ้านะคะ สมุนไพรอย่างดีเด้อค่ะเนี่ย ดีมากเลยนี่ นี่อย่างงามเลยค่ะ ใบใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย ใบใหญ่ๆ ปลูกง่ายพร้อมค่ะ สถานที่ก็ดีพร้อม เหมาะเจาะดีเลยนะคะ อันนี้ไม้ประดับค่ะ ปลูกไว้แซมมันก็ไม้ประดับ ไม้ประดับไปซะเบิ่ง ไปซะงามหูงามตานะคะ ทุกคน เป็นยาพร้อม สมุนไพร ต้นม่วงพร้อมเนี่ย ต้นม่วงกับอันไม้ประดับอยู่นำกันค่ะ มันก็ติดกันเนาะ นะคะเนี่ย พาเบิ่งทางนี้ก็น่าสิเป็นต้น มันดอกอัญชันหรือดอกหยังน้อยเนาะ บ่เห็นดอกมัน นะคะ นี่ค่ะ นี่ มาเบิ่งต้นอันนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นสมุนไพรชั้นดีเลยนะคะเด้อ อันนี้ก็น่าจะเป็นต้นหว่านและต้นไม้ประดับนะคะ แล้วก็นี่ก็สิเป็นต้น ส่วนหลายก็ปลูกติดกับไม้ประดับไว้ละค่ะ ไม้ประดับเป็น แล้วก็สมุนไพรคือใบยะนางนี่แหละค่ะ ท้องฟ้าก็รู้สึกสิแดดฮ้อนนะคะมื้อนี้ แต่ว่าแดดบ่ทันได้หลาย ออกบ่ทันได้แก่ปานใด แดดอยู่ค่ะ แดดอยู่ แต่ว่าก็ครึ้มๆอยู่ค่ะ ครึ้มๆอยู่ นี่ครึ้มๆ ถ้าแดดออกแฮงกว่านี้ก็ถ่ายบ่ได้ดอกค่ะ มันฮ้อน <laughs> ฮ้อน เอาฮ้อนอีหลีนะคะ ถ้าแดดกว่านี้มันถ่ายบ่ได้ดอก มันฮ้อน แนวลงหาแนวส่งนะคะเด้อ ทุกมื้อทุกเว็นทุกระยะละค่ะ ส่งไปนะคะทุกคน